นี่นะครับเราก็จะติดข้างในรถเลยนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าสภาพนี่ค่อนข้างมืดนะครับ หลังจากเราจะได้เห็นภาพจริงเลยนะครับ เพราะว่าในรถเนี่ยมันค่อนข้างมืดนะครับ หลังจากที่เราติดไปเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับ ว่าความสว่างจะสว่างแค่ไหน
ลอง UFO นี้มีทั้งหมดกี่สีอะคะ วันนี้เราเลือกใช้ส
สีขาวคีรับผม
ขาว ใช่ไหมคะ
ครับผม
ส่วนไหนเข้ากับส่วนไหนบ้างคะเนี่ย
คือเราไปวางไว้ภายในคอนโซลนะครับ เชื่อมกับตัวที่เป็นสวิตช์ประตูก็ได้ครับ
อืม
ใช่หรือว่าจุดอันไหนก็ได้ที่แบบเราเปิดประตูออกมาแล้วครับ มันก็จะติดขึ้นมาครับครับผม
เปิดประตูปั๊บฝนก็จะเจอว่าเอ๊ะฝนลืมรองเท้าไว้หรือเปล่าเพราะอันตรายมากเลยนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่ารองเท้าส้นสูงของเรามันอยู่ใต้กับตัวที่เหยียบเบรกอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งจากการที่ผู้หญิงเนี่ยถอดรองเท้าส้นสูงเราไม่ได้ตรวจ
ใช่ใช่
อือฮึ
เช็คกันนะคะ ไฟตัวนี้เนี่ยช่วยได้ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดขึ้นมาเอ๊ะเราเห็นแล้วว่ามันมีอะไรวางขวางทางที่เราจะเหยียบเบรกเหยียบเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วย save ได้ในส่วนนี้นะคะ
อืม
โอเคครับเดี๋ยวปิดประตูก่อนเนาะโอเคนะครับ
ทีนี้
อันนี้หลอกอันนี้ถอดออก
ยังไงคะ
<laughs> อันนี้หลอก
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่เดี๋ยวเราจะเปิดประตูกันแท้เลยทีนี้
นี่เราเวลาถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงๆอย่างเงี้ยเราต้องเสียบเข้าตรงไหนอะคะคุณโอ
เสียบ กับไฟประตูพี่
ไอ้สายตรงเนี้ยค่ะ
ไล่ต้องไล่สายไฟประตูเนี้ยครับให้มันยิงกับไอตัวเพดานด้านบนนะครับ
อ๋ออุ้ยต้องไล่สายแล้วสายมันถึงเหรอคะเนี่ย
เราก็ต้องต่อเพิ่มมาพี่ฝน
อ๋อ หลังจากที่เราติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในรถเนี่ย จะได้ผลลัพธ์ยังไงกับทางลอง UFO นะคะ โอ้ จริงๆด้วยค่ะ เปิดมาเห็นเลย ทั้งรองเท้าส้นสูงส้นต่ำนะคะอยู่เต็มไปหมดเราถอดอะบางทีเราก็แบบ เราก็ใส่มาเลยไงแล้วเราก็บางทีเราก็ใส่อันเนี้ยแล้วเราก็ลืมไงงานดึกๆกลับมาเราก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าเราจะถอดส้นสูงหรือส้นต่ำไว้แต่ว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่มันเกิดก็เพราะว่าอย่างเงี้ยนะคะ นี่ปกติอันนี้คือยังเป็นส้นปกติของที่ฝนใส่นะคะถ้าเกิดแบบสัก 4-5 นิ้วอย่างเงี้ยก็ <laughs> เบรกไม่อยู่เหมือนกันค่ะไม่อย่างเวลาเราไปตั้งแคมป์เนี่ยสมมติเราไปเขาใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราชอบเปิดรถเข้าเปิดรถออกอะแล้วรถมันอุ่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีงูหรือมีตะขาบหรืออะไรแบบอย่างรถต่ำๆรถแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ยังไงก็เพื่อความปลอดภัยค่ะลอง
มีคำถามประโยชน์ข้างนั้นครับ
UFO ค่ะลองดูค่ะ